สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายกรุเก่านะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่เจ้าของเก่านะครับได้ทำการขัดล้างเปิดสภาพพื้นผิวคราบขี้กรุออกนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับมุมบนด้านซ้ายมือนะครับเจ้าของเก่าทำร่วงแตกนะครับ ได้ทำการใช้กาวอุดซ่อมมานะครับส่วนสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กรุนะครับโรยตัวบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวลักษณะคล้ายๆถ้ามองดีๆนะครับคล้ายๆกับขนมเปี๊ยะหลุดล่อนออกไปเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่เส้นซุ้มครอบแก้วนี่จะเรียวบางคล้ายเส้นด้ายอ่อนช้อยสวยงามนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับพระเกศนี่จะเรียวยาวจะหลดซุ้มเลยนะครับส่วนพระพักนี่ลักษณะคล้ายๆจะเป็นติ่งก้อนกลมเลยนะครับส่วนวงแขนก็จะกว้างหัวไหล่ก็จะยกนะครับ ส่วนฐานทั้งสามชั้นนะครับสังเกตเห็นนะครับจะเรียวบางคล้ายเส้นด้ายเลยนะครับหน้าแข้งก็เช่นเดียวกันนะครับลักษณะจะเรียวบางคล้ายๆเส้นด้ายนะครับแต่แข้งดูนี่สังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่ ขึ้นปกคลุมเป็นแผ่นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์ก็เช่นเดียวกันนะครับมองตรงๆลงไปนะครับลักษณะจะปลิ้นออกมาด้านหน้าคล้ายๆกับขอบกระด้งเลยนะครับด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระคราบขี้กรุนะครับโรยตัวบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนด้านหลังนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ จะเปิดออกนะครับเจ้าของเก่าได้ทำการขัดล้างนะครับ สังเกตเห็นมุมบนด้านขวามือนะครับเจ้าของเก่านี่ทำพระร่วงลงไปนะครับจะแตกบินออกออกนะครับเจ้าของเก่าได้ใช้กาวอุดซ่อมนะครับเราจะสังเกตเห็นสภาพคราบขี้กรุนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับเม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านข้างนี้สังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับรอยแตกรอยแยก คราบขี้กรุนี่ขึ้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับตะแคงดูนี่สังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะปลิ้นออกมาด้านหน้าเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ก็ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กรุนะครับโรยตัวแห้งกลังกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับเรามาศึกษาคราบขี้กรุนะครับรอยแตกนะครับสังเกตเห็นนะครับเจ้าของเก่าทำร่วงได้ทำการเอากาวอุดซ่อมไว้นะครับเนื้อหานี่ก็จะแห้งวันนะก็จะออกขาวอมเหลืองแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบายหรือการลงกล้องนะครับ การอธิบายถูกบ้างผิดบ้าง หรือการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนานะครับสังเกตเห็นพระเกศนะครับ จะเรียวบางแทงจรดซุ้มนะครับคราบขี้กรุนี่ดูง่ายนะครับ ลักษณะคล้ายๆหลุดล่องคล้ายๆกับขนมเปี๊ยะเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับเนื้อหาก็จะแห้ง คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ มวลสารโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับองค์นี้ดูง่ายเลยนะครับค่ำคืนนี้เรามาศึกษาคราบขี้กรุ ของบางขุนพรหมนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุก็จะแห้ง ส่วนเนื้อหานี่ก็จะฉ่ำแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับสังเกตเห็นที่ฐานนะครับจะเรียวบางคล้ายๆเส้นด้ายเลยนะครับมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับทางช่องเบญจวรรณนี่อยากให้ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่ม หรือคนที่เราสนิทชิดเชื้อที่ดูพระสมเด็จเป็นก่อนนะครับอย่างพระสมเด็จบางขุนพรหมนี่ ของสนามของเลียนแบบนี่ระบาดมานานแล้วนะครับอยากให้ท่านได้ไปศึกษาให้ถ่องแท้หรือให้เข้าใจสภาพความเป็นธรรมชาติของพระกุก่อนนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพธรรมชาติบนพื้นผิวพระพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะยับจะย่นนะครับ ด้านข้างสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กุฟองเต้าหู้นะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ด้านข้างนี้จะสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่จะเป็นผด เป็นเม็ดลักษณะคล้ายๆกับหนังปลากระเบนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับมีผู้ใหญ่หลายๆท่าน โทรเข้ามาสอบถามเรื่องราคาพระสมเด็จนะครับ ผมเปิดบูชาราคากลางนะครับ ไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ลองโทรเข้ามาสอบถามนะครับผมไม่ได้เปิดราคาดาวอังคารนะครับ ส่วนท่านใดชอบราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ท่านก็ไปทางนั้นนะครับสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหลังนี่ คราบขี้กรุนี่ชัดเจนเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุน้ำมันตังอิ้วนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นมวลสารนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ สังเกตเห็นรอยแตกนะครับ เจ้าของเก่านี่ทำร่วงนะครับพยายามเอากาวอุดซ่อมนะครับ สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสังเกตเห็นนะครับ รอยกาวนี่ฉ่ำเลยนะครับ ไล่เก็บ รายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับภาพพื้นผิวพระด้านหลังในคราบขี้กุจะแห้งกรังเลยนะครับด้านข้างด้านนะครับเห็นนะครับ ร่องรอยการยุบตัวรอยแตกลานนะครับคราบขี้กุฝังตัวอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมนะครับด้านนี้จะส่วนมากแล้วจะเป็นคราบขี้กุฟองเต้าหู้นะครับ มวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ไล่เก็บรายละเอียด คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ เห็นนะครับด้านบนนะครับคราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้า มองจาก พระเกศลงไปเราจะสังเกตเห็นนะครับพระเกศนี่จะยาวเรียวบางแทงจรดซุ้มนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เกศเห็นนะครับ ลักษณะพื้นผิวคล้ายๆกับขนมเปี๊ยะหลุดกระเทาะลอดออกไปนะครับ วงแขนนี่ก็จะกว้างมากเลยนะครับ เกศเห็นวงแขนจะกว้างกลม ชัดเจนนะครับอ่อนช้อยสวยงาม โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับยามค่ำ ขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกๆท่าน